สวัสดีครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์โอในรายวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้จะเป็นเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บอบบาง จึงมีข้อปฏิบัติและการดูแลรักษาที่เหมาะสม ข้อควรปฏิบัติ 1. ไม่ควรใช้ปากกาหรือสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะที่ใช้ขีดเขียนเครื่องมือนั้นบนอุปกรณ์เทคโนโลยี 2. ศึกษาข้อปฏิบัติในการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยี 3. ไม่ควรนำขนมหรือน้ำมาใกล้อุปกรณ์เทคโนโลยี เนื่องจากจะทำให้อุปกรณ์เสียหาย 4. ควรใช้ผ้าคลุมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลังจากการใช้งานเสร็จแล้ว เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและรอยขีดข่วน 5. หมั่นทำความสะอาด เพราะฝุ่นสามารถทำให้เกิดความเสียหายได้ และยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอีกทางหนึ่งด้วย 6. ไม่ควรใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีด้วยความรุนแรง เพราะจะทำให้อุปกรณ์ชำรุดหรือพังเสียหายได้ 7. เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ควรปิดเครื่องและเก็บอุปกรณ์เทคโนโลยีให้เป็นระเบียบ การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม 1. จัดท่านั่งให้ถูกต้อง นั่งหลังตรง วางมือบนแป้นเหย้า ระยะห่างจากหน้าจอ 45-70 เซนติเมตร วางเท้าราบกับพื้น เยื้องไปด้านซ้าย 2. ควรมีผู้ปกครองหรือครูดูแล เพราะอาจมีข้อมูลที่ไม่เหมาะสม แล้วจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ 3. ควรพักสายตาทุกๆ 15 นาที เพราะหากใช้งานต่อเนื่องจะทำให้เสียสายตาได้ 4. ระมัดระวังในการใช้งานบางสถานที่ เนื่องด้วยบางสถานที่อาจจะมีมิจฉาชีพ อุปกรณ์เทคโนโลยีมีราคาสูงอาจจะเกิดอันตรายได้ 5. ควรแจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อต้องการความช่วยเหลือในการใช้งาน ไม่ควรซ่อมเองเพราะอาจจะทำให้ไฟดูดได้ 6. ควรใช้ในที่ที่มีแสงสว่างเหมาะสม เพราะหากใช้ในที่แสงสว่างน้อย แสงสว่างจากจออาจจะทำให้สายตาเสียได้ 7. ควรระมัดระวังอุบัติเหตุจากการใช้งาน เช่น การใช้งานขณะขับรถจะทำให้เสียสมาธิจนอาจเกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นได้นะครับ การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ใช้งานได้นาน คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดมีการดูแลรักษาที่แตกต่างกัน การดูแลรักษาแป้นพิมพ์ 1. ทำความสะอาดเป็นประจำ โดยใช้ไม้ขนไก่ขนอ่อน หรือแปรงขนนิ่ม 2. ระวังไม่ให้น้ำหกถูกแผงแป้นพิมพ์ ถ้าน้ำหกถูกแผงแป้นพิมพ์อาจจะทำให้ช็อตและก็เกิดการเสียหายได้ 3. ใช้ผ้าคลุมทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน เพื่อป้องกันฝุ่น การดูแลรักษาจอภาพ ทำความสะอาดเป็นประจำ โดยใช้ผ้าขนนุ่มหรือผ้านาโนในการเช็ดทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เป็นรอย 2. อย่านำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ เพราะจะทำให้สีของจอภาพผิดเพี้ยนได้ การดูแลรักษาเครื่องพิมพ์ ปิดเครื่องพิมพ์ทุกครั้งหลังใช้งาน 2. เมื่อกระดาษติด อย่ากระชากค่อยๆดึงออกมา หรือให้ผู้ปกครองหรือคุณครูช่วย การดูแลรักษาเมาส์ 1. ทำความสะอาดตัวเมาส์เป็นประจำ เนื่องจากว่าเมาส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานบ่อยที่สุด อาจจะมีเหงื่อหรือไคลนะครับ จากมือของเราเนี่ยไปติด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรคติดสะสม 2. ควรวางเมาส์ไว้ที่แผ่นรองเมาส์ทุกครั้งเพื่อป้องกันรอย 3. ระมัดระวังอย่าทำหล่นหรือกระแทกเมาส์บนพื้น เพราะอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ การดูแลรักษาตัวเครื่อง ไม่ควรให้เครื่องอยู่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง เพราะความร้อนจะทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เกิดการเสื่อมสภาพและเสียหายได้ง่าย 2. ระวังไม่ให้น้ำหรืออาหารหกใส่ตัวเครื่อง เพราะอาจจะทำให้เครื่องช็อต การดูแลรักษาแผ่นซีดี 1. เก็บแผ่นซีดีในกล่องเก็บเพื่อป้องกันฝุ่นละออง 2. ไม่ควรขีดหรือเขียนสิ่งใดลงบนแผ่นซีดี 3. จับแผ่นซีดีระหว่างรูตรงกลางและขอบแผ่น 4. ไม่ควรงอแผ่นซีดี เพราะอาจจะทำให้แผ่นซีดีมีโอกาสแตกหักได้ง่าย และอาจจะกระเด็นเข้าตาเราด้วยนะ สรุป อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บอบบาง จึงควรมีข้อปฏิบัติและการดูแลที่เหมาะสม เพื่อให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานอีกด้วย เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะครับ ใบงานที่ 17 การใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสม ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูก หน้าภาพที่เป็นการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและเหมาะสม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ รูปที่ 1 แบ่งปันศึกษาข้อมูลข่าวสารกับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการใช้งานที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่นะครับ รูปที่ 2 แบ่งปันขีดเขียนหน้าจอคอมพิวเตอร์ รูปที่ 3 แบ่งปันนำอาหารเข้ามารับประทานในห้องคอมพิวเตอร์ และรูปที่ 4 แบ่งปันใช้ผ้าคลุมอุปกรณ์หลังใช้งานเสร็จ รูปไหนนะครับที่ใช้งานเหมาะสมให้ทำเครื่องหมายถูกนะครับด้านหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเทอมนี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเทอมหน้ากับมาสเตอร์โอสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ